กราบนมัสการพระอาจารย์ วันนี้หนูอยากทราบว่าการมีคุณค่าและเป็นที่จดจำในสังคมจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งเราเรียกกันว่าคนรกโลก หรือคนที่เป็นขยะของโลก กล่าวคือคนที่เกิดมาแล้วทำให้โลกนี้แย่ลงไปยิ่งกว่าเดิม เช่นคนอย่างอดอล์ฟฮิตเลอร์ ที่เมื่อเกิดมาแล้วก็ได้ก่อสงครามโลก แล้วได้สังหารผลาญชีวิตเพื่อนมนุษย์ไปตั้งมากมายไม่น้อยกว่าหกล้านคน เหตุการณ์คราวนั้นทำให้โลกนี้แย่ลงไปกินเวลากว่าร้อยปี และคนประเภทที่สองก็คือคนที่ไม่รกโลก เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่เป็นดอกไม้ประดับโลก คนเช่นนี้เกิดมาแล้วทำให้โลกนี้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เช่นพระพุทธเจ้าของเรา มหาตมะคานธีแม่ชีเทเรซาหรือพระปิยมหาราชเป็นต้น ในบรรดาคนทั้งสองประเภทนี้ เราต้องอย่ายอมตนให้เป็นคนรกโลก แต่ต้องฝึกตนให้เป็นคนที่เป็นดอกไม้เอาไว้ประดับโลก คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ นาสิยาโลกวัฒโน อย่าทำตนเป็นคนรกโลก
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ